เผ่าปีศาจและเผ่าขมังเวทนั้นแข็งแกร่งยิ่งนัก หากผู้นำทั้งสองฝ่ายรับรู้ว่า โชคชะตากำลังเอ็นเอียงไปทางเผ่ามนุษย์ พวกเขาต้องลงมือเล่นงานเผ่ามนุษย์เป็นแน่ ข้าต้องรีบกลับไปดูแลสถานการณ์ที่นั่นเสียก่อน ขอบคุณสหายลัทธิเต๋า เช่นนั้นข้าขอตัวก่อน ขออวยพรให้ท่านโชคดีในทุกเรื่อง ขอบคุณท่านไปจัดการธุระของท่านเสียเถิด พระแม่นี่หว่า น่าจะช่วยข้าปิดบังเรื่องนี้ เพราะเราเป็นเผ่าเดียวกัน อีกอย่างตอนที่ปรมาจารย์หงจวินถ่ายทอดวิชาเต๋าในสำนักจือเซียว ข้าก็อยู่ที่นั่นด้วย เพียงแต่พระแม่นี่หว่าได้โอกาสกลายเป็นเซียนศักดิ์สิทธิ์ ส่วนข้ากลับไม่ได้อะไรเลย เฮ้อ ข้านี่เกือบจะได้เป็นเจ้าอสูรบรรลุเซียนแล้วแท้ๆ คิดถึงอดีตแสนรุ่งโรจน์ของข้าจริงๆ นี่เจ้าไก่อ้วน เจ้าไปนอนอยู่ตรงนั้นทำไม หลังจากนี้ข้าจะต้องเกาะขาท่านให้แน่นๆซะแล้ว เป็นไงล่ะทำตาปิ๊งๆแล้วนะ จู่ๆเจ้าไก่บ้านี่ก็ปากเบี้ยวตาเหล่หรือว่ามันจะเป็นโรคระบาดในไก่กันนะ นี่แน่เตะเข้าไปเลย ไปให้ไกลๆเลยไป อ้า แอะ หลังจากนี้เจ้าอยู่ห่างข้าเลยนะ เข้าใจไหม หรือว่าเป็นเพราะเมื่อกี้ข้าทำหน้าประจบสอพองั้นหรือ หรือว่าท่านเซียนศักดิ์สิทธิ์ไม่ชอบคนประจบสอพองั้นเหรอ ขนาดคุณเพิงยังโดนเลย ท่านพ่อบุญธรรมช่างอารมณ์ขึ้นลงลงเสียจริง ครั้งหน้าข้าคงต้องระวังตัวให้มากกว่านี้ซะแล้ว ตอนที่เราตรวจสอบของรางวัลในพื้นที่ระบบเมื่อกี้ พบว่าของรางวัลอย่างหินเทพวิเศษห้าสีแห่งความโกลาหลกับดินต้นกำเนิดแห่งเก้าสวรรค์ เหมือนจะเกี่ยวข้องกับพระแม่นี่หว่า นี่นี่เจ้าเป็นอะไรไปน่ะ เออ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน หงซิ่วเป็นถึงนางฟ้าจากตำหนักวาหวง เธอจะต้องรู้วิธีใช้ของพวกนี้แน่ๆ ของรางวัลจากระบบครั้งนี้ไม่มีคำอธิบายอะไรเลย คิดไม่ออกเลยว่าต้องใช้พวกนี้ยังไง แค่ดูจากชื่อก็คิดถึงเรื่องราวที่พระแม่นี่หว่าใช้หินซ่อมแซมสวรรค์เลย หรือว่าเจ้าหินนี่จะเป็นวัสดุอันล้ำค่าสำหรับสร้างสิ่งก่อสร้างกันนะ จำได้ว่าระบบเคยบอกไว้ว่า หากได้สัมผัสบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับมหันตภัยแห่งสวรรค์ จะสามารถปลดล็อกระบบได้อย่างสมบูรณ์ ทีนี้ก็เข้าใจแล้วว่าทำไมพระแม่นี่หว่าถึงกระตุ้นระบบได้ พระแม่นี่หว่าใช้ดินในการสร้างมนุษย์ และใช้หินซ่อมแซมสวรรค์ล้วนเป็นเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมาหลายพันปี แต่ยังมีใครหรือเหตุการณ์อะไรที่สามารถกระตุ้นได้อีกนะ ก่อนหน้านี้เราไม่เคยสนใจตำนานพวกนี้เลย เลยไม่รู้ว่ามีตัวละครสำคัญอะไรบ้าง อ้ายปวดหัวปวดหัว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เหตุการณ์ที่กงกงโกรธแล้วชนกับภูเขาปูโจ น่าจะนับเป็นหนึ่งในเรื่องราวนั้นใช่ไหม นี่เป็นชนวนเหตุที่ทำให้พระแม่นี่หว่าต้องซ่อมแซมสวรรค์เลยนะ ก่อนหน้านี้โบซุนเคยให้ตำราโบราณบางอย่างกับข้า พอดีเลย จะได้ตรวจดูว่ากงกงเป็นใครในยุคบรรพกาล ข้าจำได้ว่าเขาเคยต่อสู้กับใครสักคน เอ๊ะ ไม่มี ไม่มีอะไรเลย โธ่ เพราะข้าใช้พลังเซียนไม่ได้ ระบบมันเลยไม่ทำงานสินะ เวนเอ้ย เวนเอ้ย เหมือนต้องใส่รหัสผ่านเพื่อใช้สินะ มิงเฮอ เจ้าเข้ามาหน่อยสิ มาแล้วจ้าพ่อบุญธรรม มีอะไรจะสั่งหรือเจ้าคะ เออ มาเร็วมาก มิงเฮอ เจ้าน่าจะอ่านหยกบันทึกนี้ได้ใช่ไหม ช่วยบอกข้าเรื่องกองกำลังต่างๆในยุคบรรพกาลหน่อยสิ เออ ท่านพ่อบุญธรรม ท่านดูสิ่งนี้ทำไมกันหรือ ยุคบรรพกาลช่างกว้างใหญ่ ข้าอยากจะไปดู เรียนรู้ไว้ก่อน จะได้ไม่งงตอนออกไปข้างนอก หา เช่นนั้นก็ดี ท่านพ่อบุญธรรม เดี๋ยวข้าจะบอกท่านเรื่องกองกำลังในยุคบรรพกาลเอง เออ แล้วเจ้าจะเผาทิ้งทำไมเนี่ย ก็ดี งั้นเจ้าพูดมาเลยก็แล้วกัน ยุคบรรพกาลทั้งหมด เต็มไปด้วยการหลอกลวงและการฆ่าฟัน เผ่าปีศาจและเผ่าขมังเวททำสงครามกันทุกวัน ดินแดนทั้งสิบทิศและเผ่าพันธุ์นับหมื่นต่างตกอยู่ในเพลิงสงคราม มีแต่การฆ่ากันไปฆ่ากันมาเต็มไปหมด ยุคบรรพกาลในตอนนี้เป็นสถานที่แบบนั้นนั่นเอง เออ มันอันตรายขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ ฉันเป็นแค่มนุษย์ธรรมดา จะไปหากงกงได้ยังไงเนี่ย เขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถชุนภูเขาให้พังได้ แค่สัมผัสตัวเขาสักหน่อย ยังไม่ได้เลยกระมัง ไม่ได้แล้ว แบบนี้เราคงต้องฝึกพลังเซียนเพื่อใช้ปกป้องตัวเอง อย่างน้อยๆ ก็ต้องบินให้ได้ ถึงจะมีทางหนีที่ไล่บ้าง ทั้งโบซุนและมิงเหอ ต่างก็มีวิชาเทพกันทั้งนั้น ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ วิชาแบบนั้นมันไม่เหมาะกับบุคลิกอันหล่อเหลาของเรา พอเราออกจากดินแดนยมโลกนี้ แล้วมุ่งหน้าไปยุคบรรพกาล เราต้องหาครูฝึกสักคนแล้ว ช่า บินไปเลย ฮึ แค่ข้าฝากตัวเป็นศิษย์กับเซียนเล่ร่อนก็พอ เซียนระดับสูงอะไรนั่น เขาไม่สนใจเราอยู่แล้ว เพราะว่าบำเพ็ญเพียรช้าเกินไป
ดูจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ไอแอดสุดหล่อด้วยนะครับ